สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ชวนชมกระบะแคปนะครับแต่นี้ปี 2006 นะครับ กับ Isuzu D-Max 3.0 เกียร์ธรรมดา Space Cab นะครับ ลองเช็คลองชมดูได้ครับ สวยสมบูรณ์ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ล้อขนาด 18 ยางดอกลึกช่วงล่างเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับ กับรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไปดูรถทดลองขับได้เลยครับ อยู่ที่พระราม 2 นะครับ 250,000 บาทนะครับ โทรเจรจาสอบถามแจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับ กับ Isuzu D-Max ปี 2006 สภาพสวยๆ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถสวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ใช้งานไปแล้วนะครับ 160,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ ถ้าท่านชอบและสนใจนะครับ ไปตรวจสอบทดลองขับได้เลยครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสำหรับผมนะครับทำหน้าที่ชี้เป้านำเสนอแล้วครับ ความชอบและความพร้อมนะครับ สมาชิกตัดสินใจได้เลยครับ สวยสมบูรณ์ใหม่เอี่ยมครับ คันนี้ใช้งานน้อยไม่ค่อยบรรทุกหนักด้วยครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ คันนี้พร้อมมากๆนะครับ 250,000 บาทนะครับ เจรจาต่อรองนะครับ เครื่องยนต์แน่นๆ ช่วงล่างแน่นๆนะครับ การันตีสภาพนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดง เอามาเทิร์นศูนย์เทิร์นเต็นท์นะครับ ลองเช็คลองชมดูได้ครับ ว่าจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ รถเทิร์นศูนย์อีซูซุนะครับ ขออภัยข้อมูลเพี้ยนไปนิดหน่อยประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านชอบนะครับ ลองเช็คลองชมไปดูรถนะครับ ล้อขนาด 18 นะครับ ดอกยางลึกใช้งานกันได้อีกยาวๆ ทรงสวยสภาพดีๆ รถใหม่ๆนะครับ ตั้งแต่ปี 2006 คงสภาพได้จนปัจจุบัน และก็วิ่งน้อยด้วยนะครับ ใช้น้อยดูแลดีดูแลถึง ก็จะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ฝากไว้เลยนะครับสำหรับคันนี้ถ้าชอบถ้าใช่รีบตัดสินใจโทรเจรจาสอบถามนะครับ สมาชิกที่อยู่บ้านไกลก็โทรได้เลยนะครับ เขาเป็นรถศูนย์นะครับ ก็สามารถโทรเจรจาได้เลยนะครับ มีตัวตนมีศูนย์แน่นอนนะครับ ไปเช็คไปชมไปดูรถทดลองขับนะครับ สมาชิกบ้านไกลก็โทรเจรจาสอบถามได้เลยนะครับ สวยสมบูรณ์ แบบนี้ชอบหรือไม่ถูกใจหรือเปล่า ลองเช็คลองชมไปตรวจสอบดูนะครับ คันนี้ก็ถือว่าสวยนะครับ เบื้องต้น เงาฉ่ำสีสวยรอบคันภายในใหม่ๆ เครื่องยนต์ก็วิ่งน้อยช่วงล่างแน่นๆนะครับ จะพิสูจน์ได้ก็คือต้องไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพด้วยตาของท่านก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ เน้นนะครับ โทรเจรจาสอบถามได้เลยนะครับ เบอร์โทรนี่เลยครับ 095-539-8822 นะครับ โทรเจรจาได้เลยครับ คันนี้สวยสมบูรณ์การันตีสภาพได้เลยครับ เป็นรถมือเดียวใช้น้อยครับ ลองเช็คลองชมตรวจสอบดูได้ครับ ตัวนี้อึดทนใช้งานกันได้อีกยาวๆนะครับ เพราะเจ้าของดูแลมาดีมากๆนะครับ ตั้งแต่ปี 2006 ครับ สภาพแบบนี้ เพจสติกเกอร์อยู่ครบครับ น็อตไม่ถอดฝาไม่แกะ เดิมบางโรงงานชอบถูกใจ ให้รีบโทรเจรจาสอบถามได้เลยครับ คันนี้สวยน่าสนใจมากๆเลยครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับเงินสดนะครับ